สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อแต๊ดเน็ตฟรีวันนี้ต่อแต๊ดเน็ตฟรีก็จะพาทุกคนมาอยู่กับเน็ตฟรีของ True อีกแล้วอย่างแรกเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต่อแต๊ดด้วย ตัวแรกก็จะเป็นดอกจัน878ดอกจัน4สี่เหลี่ยมตัวออกตรงนี้เป็น1กิกใช้งานได้อยู่ที่1วัน ลองกดสมัครกันดูได้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจัน878ดอกจัน3สี่เหลี่ยมตัวออก ตัวนี้เป็น1กิก ใช้งานได้อยู่ที่1วัน ก็สามารถลองกดสมัครตามที่ต่อแต๊ดบอกท่านผู้ชมได้เลยนะครับผมนะ ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็บอกเลยนะว่ามันใช้งานได้จริงๆแน่นอนนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไป ดอกจัน878ดอกจัน0191สี่เหลี่ยมดอกตัวนี้เป็น320 MB ใช้งานได้ที่1วัน แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจัน878ดอกจัน4สี่เหลี่ยมดอกตัวนี้เป็น1คลิกใช้งานได้ที่1วัน ทุกคนก็ ลองไปกดสมัคร ตามที่ตอนแท็กบอกท่านผู้ชมได้เลย บอกได้เลยคำเดียวว่ามันใช้งานได้จริงแน่นอน นะครับผมนะ แล้วมีความมีกติกาอยู่ในซิมด้วย อย่างที่ตอนแท็กบอกท่านผู้ชมไป นะ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่บอกไป นะ ตัวต่อไป ดอกจัน935ดอกจัน3 6สี่เหลี่ยมดอกตัวนี้เป็น10กิกใช้งานได้ที่30วัน แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจัน935ดอกจัน9สี่เหลี่ยมทองตัวที่2กิกใช้งานได้ที่30วันเหมือนกัน ก็ลองกดสมัครดูได้นะครับ ตามที่ตอนแท็กบอกท่านผู้ชมไป นะครับผม ตามนี้เลย ไม่มีอะไรมากหรอก นะครับ ฝากด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ตอนแท็กด้วย ก็นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยว